ตลาดอสังหาริมทรัพย์นี่มีเรื่องให้เราประหลาดใจได้ตลอดเวลาเลยนะคะ
ครับผม
ล่าสุดเพิ่งเห็นข่าวงานมหกรรมบ้านและคอนโดครั้งที่ สี่สิบแปด ที่เพิ่งจบไป ปรากฏว่ายอดขายทุบสถิติ ทะลุหมื่นล้านบาทเลย
ใช่ครับ เห็นว่าบางบูธนี่คือขายหมดเกลี้ยงก่อนงานเลิกด้วยซ้ำ
นั่นสิคะ ซึ่งมันทำให้สงสัยนะ คือย้อนไปไม่กี่ปีที่แล้ว เรายังคุยกันอยู่เลยว่าตลาดคอนโดมันวิกฤตหนักมาก แล้วอะไรที่ทำให้มันพลิกกลับมาคึกคักได้ขนาดนี้คะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะภาพที่เห็นมันสวนทางกับความทรงจำของหลายคนจริง ๆ ซึ่งคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยมันอยู่ในบทวิเคราะห์ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้พอดีเลย
อ๋อเหรอคะ
ครับ มาจากเพจ Asangha Tang Mum โดย Big Byrd ในบทความล่าสุดซีรีส์ EP สี่สิบสองจุดห้า เขาใช้คำว่ามันคือจุดพลิกเกมของผู้พัฒนาเลย
จุดพลิกเกม
ครับ คือได้เรียนรู้บทเรียนราคาแพงจากช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ แล้วก็เอ่อยกเครื่องคอนโดยุคใหม่ทั้งหมด จนกลายมาเป็นที่ต้องการของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะ Gen Y กับ Gen Z ที่เป็นกำลังซื้อหลักในงานมหกรรมครั้งล่าสุดนี่แหละครับ
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเศรษฐกิจฟื้นตัว แต่มีอะไรที่เปลี่ยนไปในเชิงโครงสร้างเลย
ใช่เลยครับ
งั้นภารกิจของเราวันนี้ก็คือการไปสำรวจกันว่าบทเรียนที่ว่ามันคืออะไร แล้วทำไมการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถึงส่งผลดีกับคนซื้ออย่างเราๆมากที่สุดในรอบหลายปี
ถูกต้องครับ Big Byrd เขาวิเคราะห์ไว้เลยว่า นี่ไม่ใช่ความเห็น แต่เป็นข้อเท็จจริงที่เห็นได้จาก Product ในตลาดตอนนี้เลย
อืม
เราจะมาดูกันว่า อะไรคือ ห้า ข้อผิดพลาดร้ายแรงที่เคยเกิดขึ้น แล้วก็ ห้า การปรับตัวครั้งใหญ่ ที่เปลี่ยนโฉมหน้าวงการคอนโดไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ
โอเคค่ะ งั้นเราย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของปัญหาก่อนเลย จุดต่ำสุดของตลาดช่วงปี สองพันสิบเก้า-สองพันยี่สิบ ค่ะ
ครับ ช่วงนั้น
จำได้ว่าตอนนั้นมีแต่ข่าวร้ายเต็มไปหมด โครงการสร้างเสร็จแต่ขายไม่ออก ห้องว่างเหลือกันแบบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ บางคนซื้อเก็งกำไรนี่คือต้องยอมขายขาดทุนยับเยินเลย
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ ทำไมมันถึงพังได้ขนาดนั้น
บทวิเคราะห์ชี้เป้าไปที่ ห้า ปัจจัยหลักเลยครับ ที่เหมือนเป็นพายุที่ถาโถมเข้ามาพร้อมๆกัน ปัจจัยแรกสุดที่คนบ่นกันทั้งเมืองเลยก็คือ ยูนิตที่มันเล็กเกินไป
เล็กเกินไป
ครับ คือขนาดเฉลี่ยแค่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ตารางเมตร ผมเคยไปดูห้องจริงนะ เปิดประตูเข้าไปก็เจอเตียงเลย แทบไม่มีทางเดิน
โอ้โห
ครัวก็เป็นแค่เคาน์เตอร์เล็กๆ ไม่มีที่จะเก็บของ พอเจอวิกฤตโควิดที่ต้อง work from home เท่านั้นแหละครับ กลายเป็นนรกบนดินเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนใช้ชีวิตอยู่ในกล่อง แล้วก็คงไม่ได้เป็นกล่องที่ราคาถูกด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือปัญหาข้อที่ สอง เลย ราคาที่แพงเกินจริงอย่างไม่สมเหตุสมผล
อืม
ราคาต่อตารางเมตรพุ่งไปถึงแสนสองถึงแสนแปดทำให้ห้องขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตรที่ว่าเล็กๆ เนี่ย ราคากระโดดไปแตะ สามถึงสี่ล้านห้า
โห
ซึ่งมันเกินกำลังซื้อของ First Jobber หรือกลุ่ม Gen Y Z ที่เป็นเป้าหมายหลักไปไกลมาก กลายเป็นว่าสินค้าไม่ตรงกับกำลังซื้อของตลาดครับ
เล็กแล้วยังแพงอีก แค่สองข้อนี้ก็หนักแล้วนะ แล้วมีอะไรอีกคะที่ซ้ำเติมสถานการณ์
ข้อที่ สาม คือ Facility ที่ไม่ตอบโจทย์ครับ
ยังไงคะ
คือมีให้นะครับ แต่เหมือนทำไปตามๆกัน มีสระว่ายน้ำขนาดพอให้แมวว่ายได้ มีฟิตเนสที่วางลู่วิ่งได้ สามสี่ ตัวแล้วก็จบ
อ๋อ
ไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ เลย ทั้งที่ไลฟ์สไตล์คนเปลี่ยนไปแล้ว แต่พื้นที่ส่วนกลางยังเหมือนเดิมเมื่อ สิบ ปีที่แล้ว
แล้วก็มีเรื่องคลาสสิกที่เจอกันบ่อยๆ เรื่องทำเลใช่ไหมคะ ที่บอกว่าใกล้รถไฟฟ้า
ใช่เลยครับ นั่นข้อที่ สี่ ทำเลไม่ตรงปก โฆษณาซัดสวยหรูว่าเดินไปรถไฟฟ้าได้ แต่พอจับเวลาจริง ๆ คือเดิน สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
โอ้โห
ผ่านซอยเปลี่ยวๆ ทางเดินก็ไม่มี มันไม่ใช่ความสะดวกสบายที่แท้จริง และข้อสุดท้ายที่เหมือนเป็นหมัดน็อกเลยก็คือ ภาวะอุปทานล้นตลาดหรือ oversupply ครับ
อ๋อ
คือผู้พัฒนาทุกเจ้าพร้อมใจกันไปเปิดโครงการในย่านเดียวกันเต็มไปหมด สุดท้าย supply มันก็ท่วม demand อย่างมหาศาล
ฟังดูแล้วมันคือสูตรสำเร็จของหายนะชัดๆเลย สินค้าไม่ดี ราคาแพงเกินไป ทำเลก็หลอกลวง แถมยังมีคู่แข่งเต็มไปหมด โอเคค่ะ ถ้าเป็นผู้พัฒนาในปี สองพันยี่สิบ ตอนนั้น คงนั่งกุมขมับเลย
ครับผม
โครงการขายไม่ออกเงินก็จม มันเป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังมาก แล้วพวกเขาเริ่มแก้เกมนี้จากตรงไหนคะ อะไรคือการตัดสินใจแรกที่สำคัญที่สุดที่ต้องทำ
จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ Big Bird เขาเรียกว่าจุดพลิกเกมเลยก็คือ การกลับไปสู่พื้นฐานที่สุดครับ นั่นคือการยอมรับว่า Product ที่ทำมา มันอยู่ได้ไม่ได้จริงครับ
ค่ะ
ดังนั้นการปรับตัวข้อแรกที่สำคัญที่สุดคือทำให้ยูนิตใหญ่ขึ้น และใช้งานได้จริง นี่คือการส่งสัญญาณว่าพวกเขาฟังเสียงของผู้บริโภคแล้วจริง ๆ ครับ
ใหญ่ขึ้นนี่คือแค่ไหนคะ จาก ยี่สิบห้า ตารางเมตรมาเป็น ยี่สิบแปด หรือเปล่าคะ
ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ จากข้อมูลในบทวิเคราะห์เนี่ย ขนาดเฉลี่ยของคอนโดยุคใหม่ขยับจาก ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า ตารางเมตร มาเป็น สามสิบ ถึง สามสิบห้า ตารางเมตร
โอ้โห
หรือเพิ่มขึ้นมาถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และที่สำคัญกว่าขนาดก็คือ Layout ครับ
การจัดวาง
ที่กั้นห้องนอนเป็นสัดส่วน มีพื้นที่สำหรับตั้งโต๊ะทำงาน work from home ได้จริงจัง แล้วก็มีครัวที่ทำอาหารได้จริง ไม่ใช่แค่อุ่นไมโครเวฟ อย่างโครงการใหม่ๆของ ศุภาลัย Loft หรือ Origin Smart นี่ เริ่มต้นก็ สามสิบ ตารางเมตรขึ้นไปแล้วครับ
เดี๋ยวสิคะ ชักจะงงแล้วนะ ทำให้ห้องใหญ่ขึ้น สามสิบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในยุคที่เศรษฐกิจก็ไม่ได้ดี คนก็ยังระวังการใช้จ่าย แล้วราคาล่ะคะ แบบนี้ราคารวมต่อห้องมันก็ต้องพุ่งกระฉูดไป ห้าถึงหก ล้านเลยสิ ใครจะซื้อไหว คณิตศาสตร์ข้อนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลเลย
นี่แหละครับที่ Big Byrd บอกว่ามันตรงข้ามกับที่คนส่วนใหญ่คิด เพราะการปรับตัวข้อที่ สอง ที่มาพร้อมกันก็คือ ราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นครับ
เป็นไปได้ยังไงคะ ห้องใหญ่ขึ้น แต่ราคาเข้าถึงง่ายขึ้น พวกเขาลดต้นทุนตรงไหน ไปใช้วัสดุที่เกรดต่ำลงเหรอคะ
ไม่ใช่การลดคุณภาพเลยครับ แต่การผ่าตัดโมเดลธุรกิจครั้งใหญ่ บทวิเคราะห์ชี้ว่าผู้พัฒนายอมลดกำไรต่อหน่วย หรือ profit margin ของตัวเองลงอย่างมีนัยยะสำคัญ
อ๋อ
แล้วหันไปเน้นปริมาณการขายหรือ volume แทน พูดง่ายๆคือกำไรน้อยลงหน่อย แต่ขอให้ขายได้เร็วและหมดดีกว่า
ค่ะ
ข้อมูลตัวเลขชี้ชัดเลยว่า ราคาต่อตารางเมตร ลดลงจากช่วงวิกฤตที่แสนสองถึงแสนแปดเหลือประมาณ แปดหมื่น ถึงแสนสองในปัจจุบัน
ต่างกันเยอะเลยนะคะ
ครับ คือลดลงไป สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ผลลัพธ์คือ ห้องขนาด สามสิบสอง ตารางเมตรในยุคนี้ อาจจะมีราคาพอๆกับห้อง ยี่สิบห้า ตารางเมตร ในยุคก่อนวิกฤตเลยด้วยซ้ำ
โอ้โห นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ นะคะ ยอมหั่นกำไรตัวเองเพื่อสร้างสินค้าที่ตลาดต้องการจริง ๆ โอเค แก้ปัญหาเรื่องขนาดกับราคาได้แล้ว แล้วเรื่อง facilities ที่เคยโดนบ่นว่าน่าเบื่อล่ะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หรือว่าพอราคาถูกลง ส่วนกลางก็ถูกตัดทอนไปด้วย
กลับกันเลยครับ นี่คือการปรับตัวข้อที่ สาม Facilities ยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์อย่างแท้จริง
อืม
จากการแข่งขันกันลดต้นทุน กลายมาเป็นการแข่งขันกันสร้างคุณค่าแทนครับ คอนโดยุคใหม่จะมาพร้อมกับ co-working space ขนาดใหญ่
อ่า ที่ฮิตกันมาก
ใช่ครับที่ไม่ใช่แค่โต๊ะเก้าอี้ไม่กี่ตัว แต่มี Wi-Fi ความเร็วสูง มีห้องประชุมส่วนตัวให้จองได้ รองรับการทำงานแบบไฮบริดเต็มรูปแบบ บางที่มีแม้กระทั่งสตูดิโอสำหรับไลฟ์สดขายของด้วยซ้ำ
ๆ ฟังดูดีเลยค่ะ เหมือนยกออฟฟิศมาไว้ที่บ้านเลย แล้วมีอะไรอีกคะที่เพิ่มเข้ามา
มี rooftop garden หรือ sky lounge สำหรับนั่งชิลถ่ายรูปสวยๆ
ค่ะ
ฟิตเนสก็ใหญ่ขึ้นมาก อุปกรณ์ครบครัน บางโครงการเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยด้วย แล้วก็มีสิ่งที่ตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองยุคนี้มากๆ
อย่างเช่น
เช่น Smart Locker สำหรับรับพัสดุเวลาช้อปปิ้งออนไลน์ มี Pet Friendly Zone เพราะคนรุ่นใหม่เลี้ยงสัตว์เหมือนลูก
ใช่เลย
และที่มองไปถึงอนาคตเลยคือ E V Charging Station ที่จอดรถสำหรับรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้แทบจะหาไม่ได้เลยในคอนโดยุคก่อนปี สองพันสิบเก้า
ครบเครื่องมาก แต่มีคำถามที่คิดว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน พอจัดเต็มส่วนกลางขนาดนี้แล้ว ค่าส่วนกลางหรือค่าบำรุงรักษารายเดือน มันแพงขึ้นเยอะไหมคะ เหมือนมีค่าใช้จ่ายแฝงที่ต้องจ่ายเพิ่มหรือเปล่า
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ แต่จากข้อมูลพบว่าผู้พัฒนาเขาฉลาดขึ้นในการบริหารจัดการ
อืม
เขาจะออกแบบ facilities ให้ใช้งานได้หลาย ๆ และบำรุงรักษาง่ายขึ้น แล้วก็เนื่องจากจำนวนยูนิตในโครงการยุคใหม่มักจะเยอะกว่าเดิมทำให้ตัวหารค่าส่วนกลางมันเยอะขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ค่าใช้จ่ายต่อยูนิตจึงไม่ได้เพิ่มขึ้นอย่างน่าตกใจ ยังอยู่ในระดับที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับครับ
ชัดเจนค่ะ ทีนี้ก็เหลืออีก สอง ปัญหาใหญ่ คือเรื่องทำเลไม่ตรงปก กับเรื่อง supply ล้นตลาด ผู้พัฒนาจัดการกับเรื่องนี้ยังไงคะ
นั่นคือการปรับตัวข้อที่ สี่ และ ห้า ที่มาคู่กันครับ ข้อ สี่ คือ การเลือกทำเลที่ดีขึ้นและโปร่งใสขึ้น
ค่ะ
บทเรียนราคาแพงสอนให้รู้ว่าการโฆษณาเกินจริง มันทำลายความเชื่อมั่นในระยะยาว ตอนนี้เกณฑ์การเลือกทำเลเลยเข้มงวดขึ้นมาก ระยะเดินถึงรถไฟฟ้าต้องไม่เกิน ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย เมตร หรือประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีจริงๆ
ต้องเดินได้จริง
ใช่ครับ และต้องเป็นทางเดินที่ปลอดภัย ไม่ใช่ซอยเปลี่ยวๆ นอกจากนี้ยังต้องวิเคราะห์สภาพแวดล้อมโดยรอบ หรือที่เรียกว่า catchment area อย่างละเอียดว่ามีร้านค้า ร้านอาหาร ตลาด หรือ community mall ที่รองรับการใช้ชีวิตประจำวันได้จริง
และนั่นก็คงเชื่อมโยงกับการควบคุมไม่ให้สร้างโครงการเยอะเกินไปในที่เดียวกันด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือข้อที่ ห้า การควบคุมอุปทานอย่างมีวินัย แนวคิดเปลี่ยนจากแข่งกันเปิด มาเป็นการเน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ
อืม
ผู้พัฒนาจะทำการบ้านหนักมาก วิเคราะห์ supply demand ในแต่ละย่านอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจซื้อที่ดิน ซึ่ง Big Bird เขาเรียกว่าเป็นการบินนำหน้าตลาด คือมองภาพรวมจากมุมสูง ไม่ใช่แค่มองว่าคู่แข่งทำอะไรแล้วทำตาม
ค่ะ
เราจึงไม่เห็นการเปิดตัวโครงการแบบสุ่มสี่สุ่มห้าเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งผู้พัฒนาเจ้าใหญ่ ๆ อย่างซานซีรี ออริจิน อนันดา ก็ปรับกลยุทธ์มาในทิศทางนี้กันหมดแล้วครับ
ฟังการปรับตัวทั้ง ห้า ข้อแล้วเห็นภาพเลยว่ามันคือการยกเครื่องครั้งใหญ่จริง ๆ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมกันดีกว่าค่ะ ในบทวิเคราะห์มีการยกกรณีศึกษาของบริษัทที่ทำเรื่องนี้ได้สำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อย่าง เอ พี Thailand นี่เขาทำอะไรที่แตกต่างออกไปบ้างคะ
กรณีของ เอ พี Thailand นี่ชัดเจนมากครับ เขาเปลี่ยนกลยุทธ์แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลย จากเดิมในช่วงก่อนวิกฤตที่เปิดโครงการเยอะมาก ปีละ สิบ กว่าโครงการ เน้นห้องเล็ก สามสิบสองถึงยี่สิบห้า ตารางเมตร แต่ตั้งราคาสูง
อืม
ซึ่งก็เจอปัญหาขายไม่ออกเหมือนเจ้าอื่นๆ พอมาช่วงหลังปี สองพันยี่สิบเอ็ด เขาปรับใหม่หมดเลยครับ
ปรับยังไงคะ
ลดจำนวนโครงการที่เปิดตัวลง แต่ไปเน้นคุณภาพแทน เพิ่มขนาดห้องเริ่มต้นเป็น สามสิบสอง ถึง สามสิบห้า ตารางเมตร ลดราคาต่อตารางเมตรลงมา และอัด Co-working Space กับพื้นที่สีเขียวเข้าไปเต็มที่
ค่ะ
ผลลัพธ์คือยอดขายดีขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์และห้องก็เป็นที่ต้องการของตลาดเช่ามากขึ้นด้วย เพราะมันอยู่ได้จริง
เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากที่ยอมลดจำนวนโครงการลง แต่ผลลัพธ์ก็พิสูจน์แล้วว่ามาถูกทาง แล้วอีกกรณีหนึ่งล่ะคะ Origin Property ที่บทความบอกว่าใช้กลยุทธ์พรีเมียมที่เข้าถึงได้ มันเป็นแค่คำทางการตลาดสวยๆ หรือเปล่าคะ หรือมันมีความหมายจริง
มันมีความหมายและจับต้องได้จริงครับ กลยุทธ์ของ Origin Property คือการหาจุดลงตัวระหว่างคุณภาพกับราคา
อืม
เขาสร้างโครงการที่ดีไซน์สวยงาม วัสดุดี Facility จัดเต็ม แต่ตั้งราคาในระดับที่คนทำงานทั่วไปยังเอื้อมถึงได้ เช่นห้องขนาด สามสิบห้าถึงสี่สิบ ตารางเมตร ในราคา สามถึงสี่ ล้านบาท
ค่ะ
แต่เคล็ดลับที่สำคัญที่สุดของเขาคือการเลือกทำเลครับ เขาเชี่ยวชาญในการหาที่ดินที่ Big Bird เรียกว่าทำเลซ่อนเพชร
ทำเลซ่อนเพชร
ครับ คือเป็นทำเลที่มีศักยภาพสูง ติดรถไฟฟ้าจริง แต่ยังไม่ถูกปั่นราคาจนเกินไป เป็นการใช้กลยุทธ์มองให้ลึก ลงให้ไว
ค่ะ
ผลลัพธ์คือ โครงการส่วนใหญ่ขายหมด แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ยังสร้างไม่เสร็จ และยังให้ผลตอบแทนค่าเช่าหรือ rental yield ที่สูงถึง ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ซึ่งน่าสนใจมากสำหรับนักลงทุนครับ
บริษัทนี้ และจากการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เราคุยกันมาคือ หัวใจของมันอยู่ที่การฟังเสียงของตลาด และกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ใช่เลยครับ
ไม่ยึดติดกับสูตรสำเร็จเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลอีกต่อไป ทีนี้คำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วทั้งหมดเนี้ยมันหมายความว่าอย่างไรสำหรับคนซื้อคอนโดในปัจจุบันคะ
นี่คือบทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยครับ บทวิเคราะห์ฟันธงเลยว่า นี่คือยุคทองของผู้ซื้ออย่างแท้จริง
ยุคทองของผู้ซื้อ
ครับ ถ้าเราสรุปสิทธิประโยชน์ที่คนซื้อได้รับในยุคนี้ จะมีอยู่ ห้า ข้อหลักๆ เลยครับ ข้อแรก คุณภาพดีขึ้นในราคาที่ถูกลง
อืม
อย่างที่คุยกันไป คือได้ห้องใหญ่ขึ้น สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ราคารวมอาจจะถูกกว่าคอนโดยุคเก่าด้วยซ้ำ
ค่ะ
ข้อ สอง ได้ใช้ Facilities รุ่นใหม่ล่าสุด ที่คนซื้อคอนโดในปี สองพันสิบเก้า ไม่มีทางได้สัมผัส ไม่ว่าจะเป็น Co-working Space Rooftop Garden หรือโซนสำหรับสัตว์เลี้ยง
จริงด้วย
ข้อ สาม ทำเลดีขึ้นจริง และโปร่งใส ผู้พัฒนาไม่กล้าโฆษณาเกินจริงแล้วทำให้เราได้คอนโดที่ใกล้รถไฟฟ้าจริง ๆ และอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะดวกสบาย
ค่ะ
ข้อ สี่ มีตัวเลือกที่หลากหลายและมีคุณภาพ เพราะทุกเจ้าต้องแข่งขันกันนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดออกมาทำให้เราไม่ต้องรีบตัดสินใจ สามารถเปรียบเทียบโครงการต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ และข้อสุดท้ายครับ
ข้อสุดท้ายคือ
อำนาจต่อรองอยู่ในมือผู้ซื้อครับ ตลาดได้เปลี่ยนข้างอย่างสมบูรณ์ทำให้เราสามารถต่อรองราคาหรือขอโปรโมชั่นต่างๆ ได้ง่ายกว่าเดิมมาก
โอ้โห ชัดเจนมากค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วรู้สึกเลยว่าวิกฤตครั้งนั้น กลายเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับคนซื้อในยุคนี้ไปเลย
ใช่ครับ
สรุปการเจาะลึกของเราวันนี้ก็คือ เราได้เห็นภาพว่าความผิดพลาดครั้งใหญ่ของผู้พัฒนาในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ได้นำมาซึ่งการเรียนรู้และปรับตัวครั้งสำคัญทำให้คอนโดยุคใหม่ดีขึ้นในทุกมิติ ทั้งขนาด ราคา ส่วนกลางและทำเล
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้ปัจจุบันเป็นโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับผู้ซื้อในรอบหลายปีเลยทีเดียว ชอบประโยคสรุปของ Big Bird ในบทความนี้มากที่บอกว่า ผู้พัฒนาที่รอดและเติบโตคือคนที่เรียนรู้จากความล้มเหลว และปรับตัวตามความต้องการจริงของผู้ซื้อ
ใช่เลยครับ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดต่อในภาพที่ใหญ่ขึ้น ในเมื่อตลาดคอนโดได้ปรับตัวครั้งใหญ่ เพื่อตอบสนองต่อไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปของผู้คนแล้วคำถามที่น่าสนใจก็คือ มีธุรกิจหรืออุตสาหกรรมอื่นอีกหรือไม่ ที่กำลังเผชิญกับบทเรียนคล้ายๆ กันนี้อยู่ แต่ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลง และจำเป็นต้องปรับตัวครั้งใหญ่เพื่อความอยู่รอดเช่นเดียวกัน
อืม
เป็นเรื่องที่น่าจับตามองต่อไปครับ
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้น่าสนใจมากค่ะ การวิเคราะห์ที่มองเห็นภาพใหญ่และเจาะลึกแบบนี้หาไม่ได้ง่าย ๆ สำหรับใครที่อยากได้ข้อมูลเชิงลึกแบบนี้ก่อนใคร การตามแหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ถือเป็นเรื่องที่ต้องทำเลยนะคะ
แน่นอนครับ สามารถเข้าไปอ่านบทวิเคราะห์ฉบับเต็ม และติดตามข้อมูลดีๆ แบบนี้ได้ที่เพจ Facebook Asangha Tang Mum The Big Byrd ครับ
ค่ะ
และสำหรับใครที่สะดวกฟังมากกว่าอ่าน ก็ยังมีในรูปแบบเสียงทางช่อง YouTube ที่ใช้ชื่อเดียวกันว่า Asangha Tang Mum โดย Big Byrd เช่นกันครับ อย่าลืมกด follow และ subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลที่จะทำให้คุณทันเกมในโลกของอสังหาริมทรัพย์และการลงทุนนะครับ